นะสองกระปุกอ่ะ
เดี๋ยวนะ แล้วป้าป้าละไมบ้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อ๋ออยู่หัวหมากบางกะปิเนี่ย
บางกะปิรู้จักเบอร์หนึ่งจากที่ไหนอะครับ
อ๋อบางบางทีก็ให้ลูกสาวซื้อมีโปรชงโปรชัวร์ด้วยเนี่ย
เออรู้แล้วแล้วป้าละไมรู้จักเบอร์หนึ่งจากที่ไหน
โปรชัวร์จะช่วยพัก อ๋อเดิมเดิมทีใช่ไหม
ครับใช่ครั้งแรกเลยอะ
อ๋อครั้งแรกก็ดูในโทรศัพท์นี่แหละ
ดูในโทรศัพท์เนาะ
แล้วก็พอดี อ่าดูในโทรศัพท์ไอ้ตัวอะไรแต่ฉันก็เรียกไม่ค่อยถูกไอ้โทบุสโทเบิร์ตอะไรนั่นน่ะ
เป็นเป็นโรคอะไรมั่งนะครับตอนแรก
ตอนแรกก็เป็นไทรอยด์มาหลายหลายเป็นสิบปีแล้วแหละแต่ก็มันก็ไม่มีอาการอะไรเพราะว่าไปกินน้ำแร่แล้วก็ทุกอย่างก็ปกติถึงปีก็ไปเจาะเลือดดูหมอปกติปกติ
อ่า ครับ
แล้วมาตอนหลังนี่ก็เป็นไขมันในเส้นเลือดหมอก็ให้กินยาแค่ครึ่งเม็ดแล้วก็เป็นความดันกินยาแค่เม็ดเดียวมื้อเดียว
อ๋อ ครับผม
อ่า แล้วก็แล้วก็มากินอะไรอะไรเนี่ยตอนหลังมันแบบเวลาอายุเยอะแล้วนะมันหกสิบเจ็ดหกสิบแปดแล้ว
อ๋อ เจ็ด
เรารู้สึกกำลังเราถอยๆก็สั่งก็ดูในโทรศัพท์ก็เห็นเบอร์หนึ่งเออก็ดีแล้วตอนนี้คนที่เหนือจากบ้านฉันไปไกลเหมือนกันอ่ะ
ครับ
เขาก็เป็นกรดไหลย้อนไงวันนั้นบังเอิญไปเจอกันที่ร้านค้าแต่ไม่ได้คุยกับเขาฟังเขาคุยกับคนอื่นเขาบอกว่าเขากินยาหมดตังค์ไปหลายตังค์เลยแย่มากเลยเป็นกรดไหลย้อนทรมานมาก
ครับ อ่า ครับ
เนี่ยแล้วก็มาหายอาการอะไรอะกับเบอร์หนึ่ง
เขากินเบอร์หนึ่ง
เขาบอกมาหายก็อ่า
ครับ
มาหายกับเบอร์หนึ่งแล้ว
อ่ะตอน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 นั้นน่ะเขาเขาแนะนำป้าว่ากินเบอร์หนึ่งแล้วหายอ่ะแล้วป้าเองอ่ะกินกินเบอร์หนึ่งหรือยัง
เขาไม่แน่ เขาไม่แนะนำอะ
ป้ากินเบอร์หนึ่ง
เขาไม่ได้แนะนำเขาไม่ได้แนะนำนะฉันแอบฟังเขาคุยกับอีกคนหนึ่ง
อ้าวเหรอ
เขากำลังเป็นกรดไหลย้อนแล้วฉันจะแอบฟังแบบคุมเชิงไว้ไงเพราะเออเขาฟังเขาคุยอาการที่เขาพูดพูดมามันก็เป็นตรงกับของเราอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เฉยๆแต่เขาคุยกับอีกคนหนึ่งคุยกับร้านค้าร้านค้าเขาเป็นอยู่
ครับ
แต่นี่ร้านค้าเนี่ยพ่อเขาอยู่อะไรอะไรเพชรบุรี
ครับ
คนร้านค้าพ่อเขาอยู่เพชรบุรีเขาเขาก็พูดบอกว่าเนี่ยพ่อเขาก็บอกให้กินเวอร์หนึ่งอะเดี๋ยวมันก็หายมึงไม่เชื่อกูกูเนี่ยอายุจะแปดสิบแล้วเนี่ยยังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้เลย
อ่า ครับ
กินไปเลยลูกเขาไม่เชื่อแล้วแล้วลูกเขาก็มาได้ยินคนที่มากินอาหารที่ร้านแกน่ะคุยอีกแล้วเขาก็เลยพูดว่าได้ฉันเนี่ยมีหน้าที่ยืนฟังเฉยๆไง
ครับ ไม่รู้จักเขาด้วย
ฟังไม่รู้จักยืนฟังว่าเอ๊ะทำไมเขาเล่าอาการนี้แล้วก็มันตรงกับของเราคล้ายๆของเราบ้างอะไรเงี้ยก็คือรักษาเหลี่ยมเราไว้ก่อนไง
อ่า ครับ
<laughs> เออก็แอบฟังเขาเขาก็เออเขาคุยคุยแล้วแล้วก็ฉันก็เห็นคนที่เขาคุยทีแรกน่ะโอ้โหเขากินยำใส่พริกแดงอะไรเงี้ยเขาบอกเมื่อก่อนเขาโดนไม่ได้เลยนะเผ็ดนิดโดนไม่ได้เลยเขาบอกเดี๋ยวนี้สบายมากมียำมีเผ็ดมีร้อนอะไรมาเขากินได้หมดคนที่เขาที่เขามาพูดเลยนะ
อ๋อ
อันนี้คนที่ร้านค้าที่ว่าพ่อเขาเป็นพ่อเขาแนะนำให้ลูกเขากินลูกเขาไม่เชื่อน่ะนะ
ครับ
เขาบอกเขาว่ากินไม่ได้เลยเห็นเผ็ดๆเนี่ยนะและฉันก็พูดประคำบอกโอ้ฉันเห็นเผ็ดเนี่ยท้องฉันก็มีอาการแล้วไม่ทันกินอ่ะฉันก็พูดอย่างนี้เอาไปคำหนึ่งอ่า
อ๋อ ครับ
อันนี้ แต่นี่แล้วก็ก็คุยอีกว่า แล้วก็เขาก็คนคนที่ก็เป็นน่ะที่เขามาคุยอ่ะเขาก็บอกว่าตอนเช้าเช้าน่ะเขาจะหุงข้าว แล้วก็เอาน้ำข้าวเนี่ยตอกไข่ใส่ถ้วยไข่ไข่ไก่ใส่ถ้วย
ครับ
แล้วก็เอาน้ำข้าวเนี่ยเทใส่เทใส่ถ้วยกำลังข้าวน้ำข้าวกำลังเดือดเดือดข้นๆนิดๆอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เขาชงชงแล้วก็กินแล้วฉันก็ถามเขาไปชำนึงว่ากินเพื่ออะไรล่ะนะไอ้ไข่ไอ้เนี่ยเขาบอกรักษาไตเขาว่าเงี้ย
อืม ครับ
เออ แล้วแต่ฉันดูเขานะเขาแข็งแรงโบเขาก็ชักกระเฉงเลยเขาบอกเมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะเขาบอกเขาบอกเขาก็ไม่ก็เขาแย่แล้วกินยาหมดไปเป็นหมื่นๆแล้วเขาว่าอย่างเงี้ย
เออ
ดีแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เข้าอย่างเก่าอีก
เออ
นั่นแหละ
ครับ
แล้วพอพอพอเข้าไปหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันเนี่ยก็คือก็ไปแล้วฉันก็กลับมาบ้านมานั่งคิดดูเออก็กินอะไรก็ว่ามันก็ดีนะเราก็เป็นคนนั้นตังน้อยอะไรน้อยถ้าลองลองเชื่อเขาสักทีนี่อะไรเงี้ยก็มาเปิดโทรศัพท์เห็นก็บอกให้ดูในไอ้คุณเบิร์กอะไรเนี่ยก็จะมีไลฟ์มีอะไรเงี้ย
ครับ
เออฉันก็มากดดู เออ มันก็เจอให้ทีแรกให้ลูกสาวทำก่อนพิมพ์ก่อนพิมพ์ว่าเบอร์หนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วมันก็จะขึ้น
ครับ
อ่าแล้วเราก็ฟังคนที่เขากินมาแล้วอ่ะที่เขามาลงในเนี่ยเออคนนั้นก็อย่างนั้นคนนี้ก็อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เออฟังดูแล้วแต่ละคนมันก็มันมากกับเราอ่ะมันไม่เรานี่ก็ยังน้อยอ่ะ
อา ครับ
เรามันเพิ่งเปรียบเหมือนเพิ่งเด็กปหนึ่งก็ได้นั่นเขามันปสี่ปห้าแล้วนะ
<chuckles> ครับ
เขายังหายอ่ะ
ครับ ๆ
เออเขาเขาเดินไม่ได้เขายังเดินได้เพราะละวันหนึ่งเอาแต่นอนจะนอน จนผัวบ่นว่าเธอเอาแต่นอนจะนอนไม่รู้จักทำงานทำการพ่อเมียเขาบอกเขามันไม่ไหวเลยมันถึงได้เอาแต่นอนนอนแล้วเขาก็ให้กินยาเบอร์หนึ่งเขาบอกเดี๋ยวนี้เมียเขาขยันทำงานจนไม่อยากจะหยุดอะไรต่ออะไรเออมันก็ยังลุกกลับมายืนได้
ครับ ครับ
คือนี่เราดูในไอ้นั่นน่ะคือหลายแง่หลายมุมอะคือศึกษาก่อนแล้วอะ
อ๋อ ศึกษาละเอียดเลยก่อนซื้อ
อ่าหลายหลายหลายละเอียดหลายอย่างหลายด้านหลายโลกของแต่ละคนแต่ละจังหวัดยังเห็นคุณไปเยี่ยมเขาเลยไปอะไรต่ออะไรที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ๆ ๆ อ้ออันนี้ดูเยอะจริง <chuckles>
อ่า
ครับ
อ่าคือคือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูถูกนะคือว่าก่อนเราจะตัดสินใจอะไรก็ศึกษาไงเพราะเราไม่ได้คุยกับเจ้าตัวไม่ได้คุยกับเจ้าตัวเจ้าของยา
อือดีเยี่ยมเลยครับ ครับ ครับ
เราต้องใช้ศึกษาวิเคราะห์มีความเชื่อมั่นในตัวเรา
อืม ครับ
ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเราเราก็จะมีความสุขในการกินยา
อา เราจะตั้งใจทานถูกไหม?
ใช่ใช่ใช่เนี่ยแหละอยู่ๆมามันมาสะดุดเนี่ยตอนนั้นที่กินยาคุณเนี่ยผมฉันขยันนะลูกยังว่าบอกมะทำงานอ่ะนอนพักผ่อนบ้างอาจจะงกงานงกงานเอางกจริงๆนะอยากจะทำนั่นทำนี่แต่มันไม่เหนื่อยทำแล้วมันไม่เหนื่อย
ครับ อืม ครับ
นี่แหละมาสะดุดนี่แหละมาสะดุดไอ้สรีระเราไปนั่งผิดที่ผิดทาง
อ้อ เดี๋ยวนะ คือ คือตอนนั้นน่ะ ป้าเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนอยู่ใช่ไหม?
เป็นอยู่ก็เป็นอยู่โอ้ยิ่งนี่บอกตรงอ่ะไปอะไรอะไป ไอ้โควิดด้วย
อ้าวเหรอ
ก่อนหน้าอะไรนะเฟสสองนะใช่ป่ะดำ
อ่าก็คือแต่แต่แต่ป้าเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยก็เป็นหนักอยู่แต่ว่าก็ไม่หนักเท่าคนอื่นที่ป้าเห็นตามลูกค้าของเราถูกไหม
ไม่ไม่ไม่เท่าคนอื่นคือคือเราพยายาม ไปที่ฉันไปนั่นแหละไปเอ่อเปิดในนี่ดูลูกเปิดให้ดูแล้วก็
ครับ
ศึกษาดู ศึกษาเขาบอกว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนต้องปรึกษาปรึกษาธาตุของตัวเรา
ครับ
ธาตุเรามันมีทั้งสี่
ครับ
ธาตุเราตัวไหนมันมากเกินไปตัวนั้นมันก็จะเป็นพิษภัยกับเราแสดงว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยคือจะไปกินอาหารธาตุร้อนไม่ได้ต้องกินอาหารธาตุเย็น
ครับ ครับ
ก็คือกินอาหารพวกเย็นๆแล้วมันจะไม่ไประคายเคืองในกระเพาะลำไส้เราไง
อืม
ถ้าเราไปกินเผ็ดกินเปรี้ยวอย่างเงี้ยก็คือว่าธาตุร้อนนะพวกเนี้ย
ครับ
เราต้องกินอาหารเย็นฉันก็กินพวกฟักพวกแฟงพวกแตงกวาอะไรให้มันเย็นๆเออมันก็ได้ผลนะ
เออเออแล้วป้าเป็นเป็นกรดไหลย้อนมากี่ปีแล้วครับ
ได้ผลเออ โอ้โหพูดไปน่ากี่ปีเนี่ยตั้งแต่สมัย เรียกว่ายี่สิบสามสิบปีได้มั้งเพราะว่าเป็นไม่ได้เป็นหนักไงคือเราเป็นแบบ
โอ้โห
น้อยๆประคองประคองแต่นี่
เป็นไม่เยอะแต่เป็นนานมากเลย
เป็นนานแล้วก็ตอนนี้ ค่อยๆตอนหลังเราแบบเราอยู่บ้านว่างแล้วไม่ได้ทำงานก็มีเวลาศึกษาพอดีลูกโทรโทรศัพท์มาแล้วก็เออมันก็เลยโทรศัพท์นี่ถ้าเราใช้มันเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์นะ
อ่าฮะ
เราก็ศึกษาเขา
ครับคือคืออย่างนี้ป้าคือคือเป็นมายี่สิบยี่สิบหรือสามสิบปีนะครับ
ฮะ ประมาณยี่สิบกว่าปีอ่ะ
ยี่สิบอ่ะสักยี่สิบห้าปีได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่าประมาณยี่สิบห้าปีแล้วตลอดระยะเวลายี่สิบห้าปีเนี่ยเคยหายไปเลยมีไหม
มีหายไปเลย
ครับ
คือหายไปเลยคือการปฏิบัติตัวเราไง
โอเค
ปฏิบัติตัวเราว่าไม่กินอาหารร้อนกินแต่อาหารเย็น
ครับครับ
ก็เป็นคนเราพอปฏิบัติตัวเสร็จเรียบร้อยดีเข้าที่เข้าทางตัวเรามีความสุขกินได้นอนหลับตามปกติ
กลับมาเป็นอีกแน่เลย
มันก็เผลอไผลมันก็เผลอไงเผลอไปเห็นเขากินเผ็ดกินร้อนอยากกินนั่นกินนี่
<chuckles>
ก็เผลอไผลไปกินไงไปกินก็กลับมาเป็นอีก
อ่า โอเคทีนี้ป้าป้าเนี่ยให้ลูกค้นคำว่าเบอร์หนึ่งหลังจากที่ได้ยินอ่าไปแอบฟังเขาคุยกันว่ากินเบอร์หนึ่งแล้วดีถูกไหม
มันเป็นอย่าง ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วทีนี้มาค้นปุ๊บแล้วซื้อมาทานเนี่ยนานแค่ไหนถึงจะอาการกรดไหลย้อนเนี่ยมันถึงจะดีขึ้นนะครับ
โอ้นานแค่ไหนเนี่ยพูดตรงๆหมดเงินเป็นหลายตังค์นะไอ้ยาตัวเนี้ยนะ
กับเบอร์หนึ่งอะนะ
เออทีแรกอ่าที่แรกเบอร์หนึ่งอ่ะฉันก็ซื้อกระปุกมันจะที่แรกรุ่นแรกกระปุกมันจะเตี้ยๆป้อมๆสี่เหลี่ยมเนี่ย
อ่าเหลี่ยมๆครับ
อ่าอ่าหลายกินหลายกระปุกซื้อทีก็สองกระปุกสองกระปุกสองกระปุกบางทีก็มามาหุ้นกับคนข้างบ้าน
อ๋อคุณกับคน
ข้างบ้านก็บางเอ่อข้างบ้านบางทีก็ก็เอามั่งไม่เอามั่งเขาก็แบบยัง ยังเลาะแหละอยู่ไง
อา ครับ
แต่ฉันจะกินอ่าแต่ฉันกินกินแล้วมันต้องปฏิบัติตัวเรื่องอาหารการกินด้วยนะ
อือ ๆ ๆ
มันประกอบกันนะแล้วเรากินข้าวกินข้าวก่อนจะกินข้าวเนี่ยประมาณสักสิบยี่สิบนาทีอย่ากินน้ำ
โอเค ครับ
นะอย่ากินน้ำและกินอาหารที่แบบแห้งๆอย่าให้มีน้ำเพราะว่าแล้วเรากินมีน้ำเข้าไปน้ำในตัวเรามันจะไม่ย่อยแล้วทำให้ทำให้ท้องเราอืด
อืม อ๋อ
มันจะเป็นคลื่น
แสดงว่าจะต้อง เราจะต้องมีสติในการ ในการทาน เลือกทาน
ปฏิบัติอ่า
แล้วก็หาความรู้ในการดูแลตัวเองด้วยเนาะ
อ่าเพราะฉัน อ่าใช่ใช่ใช่อันอันนี้ฉันหาความรู้มาประกอบไงแล้วมันก็จะเห็นผลเร็วขึ้น
โอ้ เยี่ยมครับ เยี่ยม
แล้วก็พอเรา
แล้วทีนี้ก็คือชัด ชัดเจนไหมครับว่า เบอร์ หนึ่ง คือตัวสำคัญที่ทำให้ป้าละไมเนี่ยดีขึ้นขนาดนี้
ดีดีขึ้นสิชัดเจนไงก็เดี๋ยวฉันจะเล่าให้จริงเล่าความจริงแล้วคุณจะตำหนิฉันไม่ได้นะ
อาไม่เป็นไร ป้า ไม่เป็นไร
อันนี้ฉันก็พอกินข้าวเสร็จแล้วฉันจะไม่กินน้ำก็ยังไม่กินน้ำอีกทั้งทั้งที่อยากน้ำแต่ยังไม่กิน
ครับ อา
แต่ถ้าเกิดเราเหมือนจะติดคอคุยคอเราจิบนิดหนึ่งได้
อาอะฮะ
แล้วเราก็เดินเดินทำโน่นทำนี่ค่อยๆไปเพื่อให้อาหารมันย่อย
ครับ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเราค่อยมากินน้ำ
ครับ
ปฏิบัติอย่างเนี้ยมาแล้วก็มันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะ
อือ ๆ
แล้วมามานี่แหละมามา มายอกหลังมามาปวดลงสะโพกเดินแล้วเดิน
อืม
ไปส่งหลานเรียนหนังสือไม่ได้อะก็คือไปรับไปส่งได้ที่เดินไม่ได้เดินอยู่ในบ้านนิดๆหน่อยๆต้องใส่ที่มอกหลังไว้
ครับ
ต้องใส่ที่มอกหลัง
อืม
แล้วก็นี่อันอันนี้คุณจะเคืองฉันนะ
ครับ ๆ
พอดีเรามันปวดปวดมากแล้วเดินไม่ได้แล้วก็มันก็ชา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 ลงขาแบบสู้ๆนี่ไงแล้วก็กลัวจะเป็นอะไรไง
อา ครับ
เอ๊ยาเบอร์หนึ่งนี่มันช่วยเราได้เปล่านะเราไปอยู่เราก็พอเป็นมันปวดแล้วเราก็ยังกินเบอร์หนึ่งอยู่มันก็ยังไม่ค่อยดีที่เรากินยาไม่ถึงโควต้าเขาหรือเปล่าก็คิดนะแล้วเสร็จแล้วก็
<laughs>
<laughs> เสร็จแล้วเราก็ไปกดดูในโทรศัพท์แล้วตอนนี้คุณบอกตรงยาโฆษณาเรื่องปวดแข้งปวดขาไอ้นู่นไอ้นี่โอ้โหมันเยอะ
อ้อเยอะมากครับ เยอะมาก
เยอะเยอะเยอะจนเรียกว่าลองผิดลองถูกกันเลยแหละไม่ว่าคนใหม่คนเก่าลองผิดฉันก็ลูกสาวก็ความที่รักแม่นะอยากจะให้หายอ่ะ
ครับ ๆ ครับ
เห็นบ่นชากลัวจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดี๋ยวเส้นมันยึดอะไรอ่ะเขาก็
อือ ๆ
พูดเราก็ใจเสียใหญ่เลยแล้วเรายิ่งเป็นคนมีอายุก็เลยหยุดกินของคุณไปประมาณอาทิตย์หนึ่งได้
อืม นั่นไงนั่นไง
ก็ไปกินของ
ไปนอกใจ
อ่า อ่าอ่านี่พูดจริงๆนะนี่พูดจริงๆคุณคุณเขาบอกแล้วคุณอย่าตำหนิฉันนะท่านรับสารภาพไง
<laughs> ไม่ไม่เป็นไร อ๋อสาเหตุที่
แล้วก็
ที่ ท เจ็บแล้วมันไม่หายเนี่ย ก็เพราะเราหยุด ท อ่า คุณป้าทาน หยุดทานเบอร์ หนึ่ง ด้วยถูกไหม?
ใช่ใช่ใช่ก็เราเห็นว่าถ้าถ้าเรากินเบอร์หนึ่งด้วยกินของคนที่ซื้อมาด้วยกินแล้วก็กลัวเราก็จะกลัวไปกระทบเรื่องไตเรื่องอะไรต่ออะไรในตัวเราตับเติบอะ
อ๋อ โอเค แล้วไอ้ไอ้แบรนด์นั้นน่ะ
เราก็เลย
กินแล้วเป็นยังไงบ้างอะป้า?
ไอ้แบรนด์นั้นน่ะกินปุ๊บนะกินปุ๊บ สักพักใหญ่ๆมันก็เบาปวด
อือฮึ
นะว่าเออกินแล้วก็เบาปวดไอ้ที่พูดเรื่องจริงนะพูดเรื่องจริงมันก็เบาปวดเออเราพอคนเราพอมันเบาการปวดมันก็รู้สึกว่าภูมิใจอ่ะเออ
ครับ ครับ ๆ อา
เราคงจะถูกทิศทางแล้ว
อา ครับ
ก็กินกินประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งได้
ครับ
นะประมาณอาทิตย์หนึ่งเอ๊ะมันก็เริ่มยังมันมันหายปวดมันเบาปวด
ครับ
แต่มันตื้อๆมันตื้อๆไอ้ความตื้อนี่คือมันไม่โล่ง
ครับ อ้อ
คือมันไม่โล่งใช่ไหมเออความปวดมันเบาแต่มันตื้อไอ้ตื้อเนี่ยมันเก็บโรคเราไว้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะฉันเป็นคนช่างคิดนะ
ครับ ครับ <chuckles> โอเค ครับ
อ่าเออแล้วก็เลยว่าก็คุยกับลูกลูกก็บอกถ้าถ้ามะไม่สบายใจมะไม่โล่งอ่ะเพราะร่างกายมะมะจะต้องรู้ว่ามันเป็นยังไง
อืม
ผิดปกติยังไงอะไรยังไงมะต้องรู้มะก็โทรไปคุยกับเขาเลยมะและแจนก็บอกเดี๋ยวเขาว่าเอาอีกอ่ะกินยาเขาแล้วก็ทรยศกับเขาแล้วพอนั่นแล้วก็ไปคุย
อะฮะ อา ไม่ว่ามันผมไม่มีสิทธิ์ว่าอะไรป้า เดี๋ยวงี้ เอางี้ ผมจะสรุปอย่างงี้นะป้านะ
อ่าค่ะค่ะ
คือลูกลูกค้าผมเนี่ยที่ทานแล้วเนี่ย คือ
อ่า
มีจังหวะที่จะไปเจออุบัติเหตุ หรืออะไรต่าง ๆ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า ต้องการอะไรเร่งด่วนก็จะไปหาแบบป้าเนี่ยหลายคน ไม่ ไม่ ป้าไม่ต้องเกรงใจผมนะเพราะว่าเป็นแบบเนี้ยหลายคน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่าอ่า
สุดท้ายแล้วไม่เจอไม่
เกรงใจเนี่ยคิดมาตั้งหลายวันนะกว่าจะโทรมาเนี่ย
อ๋อ ไม่เป็นไร คือ คือสุดท้ายก็ไปเจอลองมาเยอะก็ไม่
อ่า
สุดท้ายก็ไม่มีอะไรคือ
อ่า
แล้วก็หยุดของเรา แล้วก็ไปลองหลาย ๆ ตัว แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ก็มันก็ไม่มีอะไร ไม่มีตัวไหนดีเท่าเบอร์ หนึ่ง เลยนี่หว่า เขาก็กลับมาปรึกษาผมแบบป้านี่แหละ
ใช่ใช่ อ่า
สุดท้ายแล้วผมก็บอกให้เขาตั้งใจทานนะ
อ่าใช่
ถ้ามั่นใจเบอร์ หนึ่ง แล้วเนี่ย ให้ตั้งใจทาน
ใช่
แล้วก็ขอให้เชื่อมั่น
อ่า
แล้วเขาก็ตั้งใจทานอย่างเชื่อมั่น สุดท้ายเขาก็กลับมาแบบ แล้วก็โทรกลับมาสารภาพกับผมว่า เนี่ย
อ่า
เอ่อ เนี่ยมันดีขึ้นเลยนะ ไม่น่าไปเสียเวลาเลย อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่
บางคนเนี่ยสาม ครั้งถูกการตลาดชักจูงไปเนี่ย มัน มันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าคู่แข่งในท้องตลาดเนี่ยมันเยอะมาก
อ่าอ่า เยอะมากเยอะมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ทำให้ป้ารู้สึกว่า อ๋อ เบอร์ หนึ่ง นี่แหละดีที่สุดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่เลยใช่ไหม
เมื่อเช้าก็กินไปแล้วอ่ากินไปแล้วเมื่อเช้า
อาไม่เป็นไรคือมันไม่เสียหายครับเรื่องนั้น
เมื่อเช้านี่กินแค่สองเม็ดนะเอ่อเริ่มเริ่มกินมาสองวันแล้วเมื่อวานกับวันนี้แต่ยังกินแค่สองเม็ดดูก่อน
ก็คือกลับมากินเบอร์ หนึ่ง ใหม่ สอง เม็ดถูกไหม?
อ่าสองเม็ดแต่ยังยังยังกินอยู่แค่สองเม็ดจากเมื่อวานกับวันนี้
ครับ ๆ
แล้วก็เลยตัดสินใจโทรมาคุยว่าที่ถึงได้ถามคุณว่าจะให้ฉันกินประมาณประมาณเท่าไหร่ร่างกายฉันถึงจะรับได้
<chuckles> อาโอเค ทีนี้
อ่า
อ่า ทานเช้า สาม เย็น สาม นะครับ อย่างต่อเนื่อง
อ่า
เดี๋ยวผมผมต่อให้ไม่เกินหนึ่งเดือน
แล้วมันจะมึนหัวไหมมีมีคุณนะดิฉันเคยทานทีสองสามเม็ดเลยตามที่เขียนฉลากมาหลังอาหารเพราะเราเป็นกรดไหลย้อนเราก็กินหลังอาหารทันที
อา ครับ ครับ
นั่นแหละเพราะแล้วฉะนั้นนั้นจะกินสามเม็ดนะมันมึนหัวมึน
มึนอยู่กี่วันครับ
มันฉัน กินอยู่แค่มื้อสองมื้อแล้วมันมึนแล้วฉันก็เลยถอยมาแค่สองเม็ดพอถอยมาสองเม็ดมันไม่มีอาการมึน
อ้อ อ๋อ <clears throat> โอเค พอ พอลอง พพอ
เออ
สอง เม็ดแล้วถ้ามันเริ่มอยู่ตัวเนี่ย ป้าลองปรับขึ้นเป็น
อ่า
สาม เม็ดดู ถ้าเกิดว่าปรับขึ้น
สามสามเม็ด
สามเม็ดแล้วเนี่ย ยัง ยังมึนอยู่ก็ให้ทานอยู่ สอง เม็ด แต่ว่าอาจจะไปเพิ่มมื้อเที่ยงก็ได้ครับ
อ่า อ๋อเป็นสามมื้อไป
อา เป็น สาม มื้อเอา อย่างงั้นเฉลี่ยแบบนั้นดีกว่า
อ่า
มันก็จะ
อ่าเพราะเพราะที่ฉันพูดเรื่องจริงนะพูดเรื่องจริงๆเพราะมันเกี่ยวกับร่างกายของฉัน
ครับ อืม
เอออ่า
ครับ ก็คือกรดไหลย้อนเนี่ย
มันก็เลยต้อง
คือดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกไหมครับ?
ดีดีดีขึ้นดีขึ้นบางทียังกินแกงอะไรอะลูกแกงอะไรเงี้ยแกงที่ลงขี้เหล็กอะไรอะแกงเผ็ดแบบแกงกะทิสดคุณก็รู้จักนะ
แกงเผ็ดแกง อืม รู้จักครับ
มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เออมันยังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ก็เอามาราดข้าวนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเออพอกินได้พอกินได้แล้ว
<chuckles> ชีวิตก็มีความสุขมากขึ้นเนาะ
ไม่แล้วก็กินมากขึ้นได้กินมากขึ้นแล้วก็นอนหลับได้ดีขึ้น
โอเค
ขับถ่ายก็เยอะ
อย่างงี้ป้า
ถ่ายก็เยอะนะ
ขับถ่ายดีขึ้นเนาะ ของเสียออกเยอะขึ้น
ขับถ่ายดีขึ้นนะคือคือเราปริมาณว่าเอ๊ะวันนี้เรากินเยอะแล้วพรุ่งนี้เราจะขี้เยอะไหมปรากฏว่าเออเขาก็ขี้ให้เรา พอประมาณกันน่ะเมื่อก่อนน่ะนี่กินเยอะก็ถ่ายเอานี่
อา ครับผมอืม
เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดแบบหยาบนะ
ครับ ๆเข้าใจครับ
นี่สารภาพจริงๆเออ
แล้วนอนหลับสบายไหมครับ?
ก็นอนหลับสบาย ดีเหมือนกันถ้าไม่มีปัญหาไม่มีอะไรมากระทบนะ
ไม่มีความเครียดใช่ไหม?
ถ้ามีอะไร อ่าถ้ามีความเครียดขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ
โอเค
หลับก็ยังเก่งแค่ พักหนึ่งก็ตื่นมาตรงนี้ก็จะไม่หลับละ
ครับครับป้า แล้วเอางี้ป้ารู้สึกยังไงกับเบอร์
อ่า
หนึ่ง มั่งตอนนี้?
อ่าก็พูดกันว่าที่เล่ามานี่คุณยังให้เปอร์เซ็นต์ฉันยังไม่ได้เลยเหรอ
ก็รู้สึกว่าป้าจะมาระบาย อ่า จะสารภาพว่าป้า เฮ้ย รู้สึกประทับใจเบอร์ หนึ่ง ใช่ไหม?
ใช่ใช่ว่าก็ถึงได้ถามคุณให้ความเข้าใจว่าตอนนี้พูดได้ป้าเจออุบัติเหตุแบบเนี้ยถ้าเกิดป้าตั้งใจกินไปอีกเนี่ยมันมันจะหายไปเลยไหม
อ๋อแน่นอนครับ
ไอ้ปวดสะโพก
คือมันไม่ใช่แค่หายนะป้า
ชาเธออะไรเงี้ย
สุขภาพป้าโดยรวมมันจะดีขึ้นด้วย
ฮะ
ผิวพรรณสดใส ผมจะดกดำ อา ให้สังเกตดูได้เลยครับ
อ๋อเอาใจผม
สังเกตตัวเองดูว่าเราเปลี่ยนไปไหม
ไอ้ผมดำเนี่ยหลานยังทักเลย
อ้าวจริงเปล่า?
ผมดำเนี่ยหลานทักเออจริงๆหลานทักบอกเอ๊ะโต๊ะ
ทักว่า
ผมโต๊ะอายุป่านนี้ผมโต๊ะยังดำอยู่เห็นคนอื่นอายุเท่าโต๊ะหรือน้อยกว่าโต๊ะเขาผมขาวไปหมดแล้ว
นั่นแหละเออเนี่ยผมพูดถูก
อืมแต่เราก็ไม่ได้สังเกตไง
เออ
ต้องให้คนอื่นเขาดูแต่มันเป็นลายที่เสืออะแต่ลายมันน้อยหน่อยผมดำยังเยอะอยู่
ครับ ครับผม
อืม
อืม
อ่า
ทีนี้ป้า ผมขอเอาบทสนทนาของป้าเนี่ย
นะ
ไปเผยแพร่ในช่องสื่อในออนไลน์ได้ไหม
อ่า
อินเทอร์เน็ต
โอ้มันจะดีเหรอ
ดีสิ ดีเป็นประโยชน์กับผู้คน
นี่ฉัน
ได้ทำบุญน่ะครับ
อ๋อไม่ไม่คือคือคำพูดของฉันแบบบางทีคนอื่นเขาฟังเดี๋ยวมาว่ามันจะเวอร์ไปป่ะนี่ประสบการณ์
ไม่เวอร์ครับ มีคนลูกค้าประทับใจแล้วดีใจแล้วเวอร์กว่านี้เยอะเลยครับ
เหรอเดี๋ยวฉันกลัวจะเออกลัวเดี๋ยวเขาจะน่านี่ฉันพูดกับคุณจริงๆนะฉันพูดด้วยใจจริงด้วยด้วยประสบการณ์
จริง ๆ ๆ
ทุกรู้คนคนของตัวฉันเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า เดินถูกทางแล้ว
อ๋อ
เชิญถูกทางเพราะฉันจะฉันได้พูดกับคุณว่าคุณจะตำหนิฉันนะ
โอ๊ยดี อ้าวไม่ครับ <chuckles>
ฉัน ฉันกระโดดทิ้งยาคุณไปช่วงหนึ่งแล้วไปกินยาของคนอื่นเขาแล้วผลท้ายมันก็ต้องกลับมานั่งเรือลำเก่า
ครับ <laughs> เรา เรา เราพร้อมที่จะเป็นอะไรนะ พร้อมที่จะ
นะ
อ่า ต้อนรับเสมอครับ ไม่ว่าจะนอกใจ
อ่าอ่า
สิบ ครั้ง เราก็ยังต้อนรับอยู่เหมือนเดิมครับ
เออก็เพราะถึงรีบบอกกับคุณว่า
<laughs>
ว่าคุณอย่าอย่าตำหนินะคือออกตัวไว้ก่อนเลยเพราะเราเราทำเราผิดไปตรงนั้นเราผิดไปอ่าผลท้ายเราก็ต้องมานั่งเรือลำเก่าต้องมานั่งพายเริ่มต้นอย่างเงี้ยแต่เริ่มต้นของฉันไม่สายหรอกเพราะว่า
ไม่ตำหนิไม่ตำหนิไม่ตำหนิ <chuckles> โอ้ ผมผมยินดีมาก คือ คืออย่างที่ผมบอกว่า
เออ
ผมยินดีที่ที่ไปลองอันอื่น
อ่ะ
เพราะว่าจะทำให้รู้ว่าของเราเนี่ยดี ดีกว่าทุกเจ้า อันนั้นคือสิ่งที่ดีครับ
อ่าใช่
มันเรื่องที่ดีครับ อะไรเกิดขึ้นแล้วดีเสมอ
อ่า เอ๊ะนี่นี่ลูกสาวก็ตะกิดบอกให้ถามว่าถ้าเกิดกินไปนานๆอย่างเงี้ยมันมันจะไอ้นั่นไหมมันจะกระทบกับไตเลยนะ
ไม่มีผลใด ๆ มีลูกค้า ป้าลองไปดูในยู ยูทูบนะ ค้นคำว่าโต๊ะไหมโรคไตเบอร์หนึ่งสมุนไพร
อ่า
แกเป็นโรคไตระยะ
อ่า
สี่ แล้วหายกับเบอร์หนึ่งเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อก็ว่า
มีตัวอย่างหลายเคสเลยครับ
อ๋อ
ไม่ต้องกังวล เพราะว่ายิ่งทานยิ่งเป็นหนุ่ม
อ่า
ยิ่งเป็นสาว ผิวพรรณดี สดใสแข็งแรง โรคภัยจะน้อยลง
อ๋อ อ่า
ทีนี้ขออนุญาตเอามาลงยูทูบได้ไหมครับเนี่ยป้า
อ่า มันก็แบบแบบแบบที่ดิฉันบอกคุณไปแหละเดี๋ยวเขาจะหาว่าคนแก่คนนี้เวอร์
ไม่เวอร์ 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 ผมขอนะ เพราะว่าเป็นจะเป็นประโยชน์กับคน
แต่ฉันพูดกับคุณจริงๆนะฉันรับสารภาพว่าฉันฉันได้ผลตรงนี้จริงๆตอนนี้เหลืออย่างเดียวเนี่ยไอ้เดินแล้วปวดสะโพกอะชาลงขาถ้าหายค่ะโอ้โหคุณคุณนี่เหมือนเป็นผู้ช่วยมือขวาของดิฉันจริงๆเลย
อ้อ <chuckles> ป้าจำคำพูดผมไว้เลยว่า ป้าจะดีขึ้นผมต่อให้เดือนหนึ่ง
อ๋อ เออต่อให้เดือนหนึ่งให้
นะ แล้วแล้วป้าจะรู้สึกดี แล้วป้าจะอยากโทรกลับมาหาผมอีกรอบ แล้วผมก็จะพร้อมที่จะรับโทรศัพท์ป้านะ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยโบชัวของคุณนะดิฉันเก็บไว้ทุกปึ้งเลยนะที่สั่งยาแล้วก็จะมีโบชัวร์
<chuckles> เอาไว้แจกต่อ
เก็บไว้ทุกปึ้งไม่ได้แจกต่อหรอกเวลาใครเขาคุยเรื่องนี้ฉันก็จะเอาให้เขาดู
อะฮะ
แล้วจะยกไม้เขาดูเขาบอกเก็บไว้ทำไมเนี่ยบอกเนี่ยคือหลักฐานการกินอยู่ของฉัน
โอ้เยี่ยมเลยป้า เดี๋ยวผมต้องไปเยี่ยมป้าที่บ้านดีกว่ามั้ง
เขาจะได้รู้ว่าถ้าเรามีใบ ไม่ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
โอเค
มาแล้วเดี๋ยวมัน
ได้ไหมป้า ผมขออนุญาตป้าเอาไป เอ่อ เผยแพร่ให้คนที่กำลังแบบอาจจะเจ็บป่วยเหมือนป้าเนี่ยเขาได้หายมันทรมานนะ
เริ่มเริ่มเริ่มจะเริ่มต้นนะยังจะเอาไปให้คนอื่นฟังดูว่าคนที่จะเริ่มต้นตัดสินใจจะมาหรือจะไปใช่ไหม
อืม ใช่ ๆ ป้ามันเป็นประโยชน์มากเลยนะ
จะใช้ คำพูดของป้าเนี่ยเหรอ
ใช่ เพราะว่าป้าคิดดูสิ คนกำลังทุกข์ทรมานอยู่กับโรคอะ แล้วเขาไม่รู้ว่าตัวไหนมันดีอะ
ใช่มันเยอะใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วก็ปถ้าป้ายืนยันแบบเนี้ย
แล้วก็ก็อ่า
ป้าแบบประทับใจขนาดเนี้ย มัน มันทำให้คนอื่นเนี่ยเชื่อมั่น
อ่า
เชื่อมั่น แล้วก็อยากจะลอง แล้วทำให้เขาหายได้เนี่ย ความบุญกุศลนั้นก็คือตกอยู่ที่ป้านะ
ใช่ อ่า <chuckles> ใช่อันนี้จริงอันนี้จริงผลบุญอะไรก็ไม่ไม่เท่ากับผลบุญช่วยความช่วยเหลือที่ต้องคุณเจ็บปวดหรอกอ่าไม่มีโรคภัยไข้
ถูกไหม เออ ไม่มี อ่าป้าคิดว่าโรคกรดไหลย้อนป้าเนี่ยเอาเงินสิบล้านมามามาไปหาซื้ออะ
ไม่ไม่ได้
ก็ไม่ไม่ได้นะ
อืม อ่า
ถูกไหม
ก็เนี่ยกรดไหลย้อนที่ที่ดิฉันเล่าให้คุณฟังเนี่ย
ครับ
คือดิฉันก็ต้องไปศึกษาเรื่องธาตุของแต่ละคนด้วยนะ
ครับครับ
ธาตุเรามีดินน้ำลมไฟว่าธาตุของอันไหนของเราที่มันเลวร้ายมันเสื่อมโทรมลงไปเราอย่าไปยุ่งกับเขาเราต้องไปหาอาหารเสริมต้องเอาอาหารเข้าช่วยด้วยนะ
อ่า โอ้อย่างนี้มันป้าได้ความรู้แบบอย่างเยอะเลยเดี๋ยวเอามาเป็นวิทยากรของบริษัทได้เลย
อ่า อ่า อ่าต้องอาหารนะไม่ใช่ว่าเรากินแต่ไม่ใช่เรากินยาเบอร์หนึ่งอย่างเดียวแล้วก็ไปกินอาหารแบบซี้ซั้วไม่รู้หนาวรู้ร้อนรู้
ใช่ใช่
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเหมือนเราเป็นหวัดอ่ะ
มันก็จะกลับมาง่ายไง
อ่าเพราะงั้นเราต้องศึกษาตัวนี้ด้วยแล้วก็เอามาช่วยประกอบกับยาของคุณแล้วมันก็จะมีเดินกันไปคู่ขนานกันไป แล้วมันก็จะดีขึ้น
ครับผม ได้ป้าเอาอย่างนี้ป้าอนุญาตผมเลยนะให้ผมเอามาออกช่อง
ใช่
YouTube แล้วป้ามีอะไรอยากจะบอกกับคนที่ยังสงสัยอยากจะลองไหมว่า
อ่ะ
เอ่ออยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังเป็นโรคเหมือนป้าไหม
อ๋อ อ่าถ้าคุณต้องการจุดประสงค์ของคุณต้องการอย่างนั้นนะเพราะว่าที่ป้าจะอนุญาตก็เพราะว่าคุณได้ให้แสงสว่างป้ามาป้าก็จะตอบแทนบุญคุณคุณนี่แหละอะ
โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ถ้าคุณต้อง ถ้าคุณต้องการอย่างนั้นนะดิฉันก็จะช่วยเอา
ขอบคุณมาก
นะ
ป้าป้ามีอะไรอยากจะบอกคนคนที่กำลังป่วยไหมว่าเอ้ย
คน อ่า ทุกคนที่กำลังป่วยหรือเริ่มจะมีอาการผิดปกติในร่างกายของเรานะ
ครับ
คือแกทานยาเบอร์หนึ่งได้เลย
ครับ
เขามีคนที่ให้เราปรึกษาให้คำแนะนำ
ครับ
ถ้าเราเป็นกรดไหลย้อน เราก็ต้องศึกษาตัวเราด้วยค้นค้นในตัวของเราว่า
ครับ อืมอืม
ในตัวเราขาดธาตุอะไรที่ธาตุอะไรของตัวเรามีสี่ธาตุดินน้ำลมไฟมันบกพร่องไป
ครับผม ครับ
เราต้องอาหาอาหารตัวนั้นขึ้นมาเสริม
อืม
ให้เดินควบคู่ไปกับยาเบอร์หนึ่งแล้วมันจะเห็นผลภายในหนึ่งเดือน
โอ้ ครับ
อ่า
หนึ่งเดือนเนาะ
อ่า
สุดยอดเลยป้า
นะใช่ใช่
คือคือมันเป็นความรู้ไอ้ความรู้เรื่องธาตุอะไรต่างๆที่ผมยังไม่รู้เลยนะป้ารู้เชื่อป่ะ
น้ำ อ้าวจริงๆเหรอ
คือคือมันมันลงลึกไงคือคือคือบางโรคเนี่ยไม่มีใครรู้จริงเท่ากับผู้ป่วยนะเพราะว่าเขาอยากเขามีแรงบันดาลใจที่อยากจะหายอยู่ตลอด
เออใช่ใช่
เขาก็จะหาข้อมูลลึกจนแบบบางทีเชี่ยวชาญมากกว่าหมออีก
ใช่ อ่าใช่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 
หมอยังไม่รู้เลยนะป้าบางทีอ่ะ
อ่า
นี่เรื่องจริงนะจากประสบการณ์ที่ผมเจอมานะ
อย่างนี้ นี่แสดงว่าคุณก็เพิ่งจะเจอกับฉันเรื่องธาตุใช่ไหม
เรื่องธาตุมันเป็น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 ศาสตร์เชิงลึกอีกมันลึกไปเลยนะป้า
ใช่ใช่ใช่
เออ
ก็ไม่รู้ดิฉันฉันก็ศึกษาตัวเองฉันสังเกตไงว่าเอ๊ะเรากินยาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งที่เพราะว่าฟังใครเขาพูดตรงนั้นอ่ะเขาบอกกินยาเบอร์หนึ่งหายเลยนะกรดไหลย้อนแล้ว ก็พื้นๆฉันก็กลับมาซื้อกิน
อืม
มันก็ยังเป็นมันก็ยังจุกยังเสียดบางมื้อบางคราวพอเรากินเผ็ดฉันก็เลยสังเกตเอ๊ะวันไหนฉันกินเผ็ดมันมีอาการก็เลยไปเจาะลึกลงไปว่าเออคนเรามันมีดินน้ำลมไฟ
อืม ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราเราไม่สบายคนจะเป็นไข้ตัวมันจะร้อนธาตุเรา
อืม ๆ
ไม่ไม่ปกติถึงได้เป็นร้อนถ้าธาตุเราเย็นลงแสดงว่าไข้เราก็หาย
อย่างงี้ป้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะ
ฉันคิดอย่างนี้นะ
ถ้าป้ายินยอมนะ ก็คืออาจจะไปถ่ายทำความรู้ที่ป้ามีเนี่ย แล้วก็เอามาเผยแพร่ให้กับผู้คนนะ มีประโยชน์ แล้วป้าก็จะดูดีมี
นี่
ครับ
คุณแค่นี้แต่ฉันคุณก็คุยกับคุณเนี่ยคุณก็ได้ประโยชน์ไปตั้งเยอะแล้วคุณก็เอาไปจัดทำเองเถอะนะ
เยอะมากครับ <chuckles> โอเค ๆเดี๋ยวผมไปให้ทีมงานเขาไปไป
นะ นี่แล้วแล้วแล้วคุณคุณบอกกับคนที่เป็นกรดไหลย้อนด้วยนะว่าก่อนจะกินข้าวอ่ะประมาณสักยี่สิบนาทีหรือสิบนาทีอย่ากินน้ำนะ
อ้อ
แล้วก็พอกินข้าวแล้วอย่ากินข้าวต้มอย่ากินโจ๊ก
อา
มันมีน้ำอยู่ในนั้นมันทำให้น้ำย่อยในร่างกายเราไม่ได้ออกมาทำงาน
อืม
นะ
ครับผม
แล้วพอกินข้าวเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกินน้ำสักสิบนาทีนี้สิบนาทีให้เราได้ลุกเดิน
ครับ ครับ
เดินเพื่อช่วยให้อาหารมันย่อย
ครับ
อันนี้แหละจะหายเร็วเลยหายเร็วเลย
ครับครับ ครับ
อ่าอ่า
สุดยอดเลยป้า
คุณก็คิด <laughs> ขอโทษด้วยนะไม่ได้สอนคุณนะไม่ได้สอนนะให้ความรู้
โอ๊ย ไม่เป็น เป็นความรู้ที่สุดยอดเลย ป้า ดีมาก ๆ เลยครับผมประทับใจมากผม
อ่าค่ะ ค่ะค่ะผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะสั่งยาอีกอ่ะ
ผมต้อง อ๋อ ได้ ได้ครับ ได้ครับ
อ่า ค่ะค่ะเนี่ยตอนนี้ลูกสาวลูกสาวก็ลองกินด้วยนะ
ก็ผ อ๋อ แกเป็นอะไรครับลูกสาว
สาวก็ทำงานบ้านแล้วเขาก็ลาลาขาเขาเขาขอกินแค่วันละเม็ด
อ๋อ ผมเองเนี่ยกินวันละ สี่ ค เช้า สี่ เย็น สี่ ทุกวันเลยนะตอนเนี้ย ผมผมไม่มีโรคอะไรเลย
อ๋อเพราะคุณมัน เพราะคุณเก่งกับผมว่าคุณเป็นผู้ชายร่างกายดิฉันก็เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆไต่เต้าไง
เออ โอเค
ค่อยๆขึ้นบันได
ครับ คุณป้าทำอาชีพอะไรครับเนี่ย?
อ่าขอบคุณมากอ๋อเลี้ยงหลานอยู่บ้านเมื่อก่อนทำงานบ้าน
อะฮะ
ทำงานบ้านบ้านหลังนู้นหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนหลังนี่ไม่ค่อยไหวแล้วแล้วไม่มีใครเลี้ยงหลานไง
ครับผม ครับผม
เอาหลานไปจ้างเขาเลี้ยงแล้วมันไม่คุ้ม
อืม
ก็เลยกลับมาดูหลานอยู่บ้าน
โอเคป้าเดี๋ยว
แต่กินข้าวต้องให้เป็นเวลานะกรดไหลย้อนอ่ะต้องกินข้าวให้เป็นเวลาให้ให้เป็นเวลาให้ตรงเวลาไว้คุณก็พิมพ์พิมพ์แล้วก็บอกเขาไปอย่างนั้นแล้วกัน
ต้องเป็นเวลาเนาะ ได้ๆ ๆ ป้า เดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่ถอดข้อความที่ป้าเนี่ยมาเป็น เอ่อ บทความที่จะขึ้นบนเว็บไซต์บริษัทเลย
เออนี่นี่คุณแอบพิมพ์แอบอัดไว้แล้วเหรอ
แอบอัดเสียงไว้แล้วครับป้า <chuckles>
หวายหลวมตัวไปเลย
<chuckles> เสร็จแล้วป้าเสร็จแล้ว <chuckles>
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคป้าผมดีใจมากเลยนะครับมีความสุขมากที่ได้คุยกับป้าวันนี้
เอ่อวันเนี้ยพระเจ้าให้เราเจอกันเต็มที่นะ
โอเคเลยป้าขอบคุณมากนะครับขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เออ ค่ะค่ะ ค่ะขอให้สมพรปากเช่นกันเนี่ย
แล้วก็ขอให้ ขอให้ทุกคนในครอบครัวป้าแข็งแรงมีแต่ความสุขด้วยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ร่ำรวย ขอบคุณมากครับป้าครับ
ค่ะค่ะรับเลยเช่นกันค่ะเช่นกันค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีครับป้า ครับสวัสดีครับ